อลิซาทำ อาตีลังกาขนุก
อลิซาดูมัน Nu.
โอเคอพี่อัญญาเนาะลิซ่าเก่ง
Kom igen då.
ว้าว
สวัสดีค่ะ มาพบกับอีสานฮอลแลนด์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ตอนที่เรายังอยู่บ้านอีสานเดนมาร์กนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะกลับมาถึงประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วนะคะ แต่ว่ามุกก็ยังเหลือคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวจะพยายามเร่งตัดต่อคลิปให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะเอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังช่วยกันนะคะ ฉาบพื้นผนังห้องครัวใหม่ ช่วยอีสานเดนมาร์กนะคะ มาพักร้อนรอบนี้นะคะ ก็เหมือนได้มาช่วยทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆ พวกเราก็รู้แล้วละค่ะว่าอีสานเดนมาร์กนะคะกำลังทำครัวใหม่นะคะ ตอนแรกนะคะก็เกือบจะไม่ได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอีสานเดนมาร์กกำลังจะทำห้องครัวใหม่นะคะ เราก็กลัวว่ามาแล้วจะเกิดความวุ่นวายนะคะ สรุปก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ อีสานเดนมาร์กก็อยากจะให้เรามานะคะ จริงๆ เราก็อยากจะมาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจจองตั๋วเรือนะคะ เพื่อที่จะมาพักร้อนที่นี่เหมือนเดิมนะคะ เอ็ดดี้ก็ไม่ได้ติดปัญหาใดๆนะคะ ตอนแรกมุกก็กลัวว่าเอ็ดดี้จะโอเคไหมที่แบบว่ามาแล้วก็ต้องมาทำงานนะอะไรไม่ค่อยได้พาไปเที่ยวไหนนะ มนก็บอกไว้แล้วนะ แต่ว่าเอ็ดดี้ก็โอเคไม่ได้ติดปัญหาใดๆนะคะ ก็เลยแบบตัดสินใจมากันนะคะ ที่จริงมีช่างอยู่คนนึงนะคะ เป็นคุณลุงสามีของป้านะคะ ซึ่งแกก็เป็นช่างทำปูนนะคะ ก็มาช่วยทำครัวให้อีสานเดนมาร์กนะคะ ตอนที่มีการทำพื้นนะคะ เอ็ดดี้ก็ได้มีการช่วยผสมปูนนะคะ
โอเค โอเค เดี๋ยว
Ikke så god der
สมาธิ
Det kommer ikke så meget.
โอเค
Selvom der var rigtig meget. Ja, så gør det igen.
ค่ะมารอบนี้มุกก็ได้มาเป็นแจ๋วนะคะ มาเป็นแจ๋วช่วยล้างจานนะคะ ช่วยทำอาหารนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็คือแบบว่าต้องล้างมือนะคะ เพราะว่าเข้าเครื่องไม่ได้เนาะมันใหญ่เกินเนาะก็ต้องล้างมือเอานะคะมุกก็นี่ค่ะ ที่ประจำนะคะ อยู่ตรงหลังบ้านข้างสวนกุหลาบเลยค่ะ กินอาหารเสร็จนะคะ ก็ขนมาตรงนี้เลยค่ะ มาล้างตรงนี้เลยเนาะบางส่วนก็ขนไปเข้าเครื่องนะคะ มาเดนมาร์กรอบนี้เด็กๆสนิทกันได้เร็วมากเลยนะคะ มีคนถามว่าเด็กๆคุยภาษาอะไรกันนะคะเด็กๆก็จะใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ซึ่งพี่อัญญาก็จะเก่งภาษาอังกฤษที่สุดนะคะ ก็จะคุยกับน้องๆเป็นภาษาอังกฤษก็ทำให้ลูกัสเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เยอะมากจากพี่อัญญานะคะ ส่วนลิซ่านี่ก็เริ่มพูดศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าก็เรียนรู้จากพี่อัญญานี่แหละค่ะ จริงๆน้องลิซ่าก็พูดภาษาไทยได้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะลิซ่าก็จะพูดภาษาไทยกับแม่ค่ะ เพราะว่าแม่ถามเป็นภาษาไทยชอบพูดภาษาไทยกับน้องลิซ่านะคะ น้องลิซ่าก็
สามารถตอบเป็นภาษาไทยได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนอื่นๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่แม่นะคะ น้องลิซ่าก็จะมีพูดไทยบ้าง เนเธอร์แลนด์บ้าง
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดภาษาอะไรกับน้องนะคะ ถ้าเราพูดภาษาไทยกับน้อง น้องก็จะตอบกลับเป็นภาษาไทยค่ะ ซึ่งมูก็จะพยายามพูดไทยกับน้องตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้น้องสื่อสารภาษาไทยได้นั่นเองค่ะ
ค่ะพามาชมสวนผักชีนะคะ ผักชีของมนนะคะ คือตอนนี้เริ่มแก่นะคะ มีดอกขายไม่ทันนะคะ มนบอก คือมันเยอะมากค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เห็นดอกทานตะวันด้วยนะคะหนึ่งดอก มีดอกทานตะวันด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูดอกทานตะวันนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะดอกทานตะวันนะคะ ว้าว มีหลายดอกเลยค่ะ ดอกทานตะวันต้นนี้นะคะ ยังไม่บานนะคะ มีหลายดอกเลยนะคะ ดูข้างล่าง เยอะเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ กลับมาดูอีกทีนึงนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ
มันจะได้ ยากอยู่นะเนี่ย
คนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเสร็จเลย
เธอมาจะไปซ้ายก่อน
Ja, det er også.
พอแล้ว
Ja, det ved jeg ikke, der kommer så en. Der kommer noget på igen.
อันนี้เหมือนมันไม่พอ อืม แล้วมันไม่พอต้องเอามาใส่อีก ต้องเอามาใส่อีก
Kitchen more importante. Kitchen have the sandpaper and look good. Tomorrow you see it's white.
ตอนนี้เด็กๆกำลังกินไอศครีมค่ะ ลิซ่าสวัสดีค่ะยัง ลิซ่าสวัสดีค่ะ ลิซ่าไม่สวัสดีเลยลิซ่า โอเค วันนี้อากาศข้างนอกก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มีลมด้วยนะ แต่ว่าฝนไม่ตก เหมือนฝนจะตกแต่ฝนไม่ตก
We going today.
วันนี้เราจะไปไหน
Restaurant.
วันนี้เย็นนี้เราจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารเอเชีย
Sushi.
เออชูชิเหรอลูก กินชูชิจะพาไปกินชูชิ พี่อัญญานะคะ ก็เป็นคนดูแลน้องๆนะคะ พี่อัญญาไปเอาไอศครีมมาให้น้องๆกินเนาะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยให้ครบทุกคนเลยนะคะ ลิซ่านั่งดีๆสินั่งกินกับพี่ดีๆ นี่ไงน้ำอยู่นี่ อร่อยไหม
ร้อน ร้อนมาก
โอเค
ร้อน
โอเค
ร้อน Oeh.
อะไรล่ะฟายา มันเป็น มาร์ชเมลโล่ มีขนมมาร์ชเมลโล่อยู่ในไอศครีมด้วยนะคะ
Zitten er marshmallows in?
Yes.
Marshmallows in.
ลิซ่าได้กินหรือยัง มาร์ชเมลโล่
Oh ja, mama, hier.
Yes. มันเป็นรสชาติยังไง มันเปรี้ยวหวาน หรือว่าหวานอย่างเดียว เปรี้ยวไหม
Warm.
พี่อัญญาเปรี้ยวไหม หวานอย่างเดียวใช่ไหม
There.
Hello everyone Fire Kick
อร่อยไหมป้าปา
อร่อย
พี่อัญญากินชูชีกี่จานแล้ว กี่จานแล้ว
สองจาน
สองจานแล้ว
ซูชิสองจาน
ลูกัสก็ชูชีสองรอบแล้ว
ลูกัสก็สองรอบลูกัสได้ไอศครีมแล้ว
ฟายา
Ik heb alle ijs geschept. Ik weet niet de smaken. Banaan, kokos.
ว้าวก็หมด
โมอันนี้รอบที่สี่แล้วเนี่ย
Lisa. Hé, lieverd, fles.
ฟายาอร่อยไหม
ไม่ค่ะให้มี
De ijsje.
แซ่บปะ ไอลิซ่า ลิซ่าอร่อยไหมลูก ไปกินอาหารอร่อยไหม
Nog meer.
ไปอีกไหม
Ja.
หนูกินอะไรบ้างวันนี้
Ingo.
เท่าไหร่
Ingo.
ยิ่งขูดอีกแล้วโอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ